ทำคอนเทนต์อะไรนะคะ เราคลิกไปเรื่อยๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพอได้เหลืองแบบนี้แล้วเช็คดีแล้วไก่สุกแล้ว ก็จะตักขึ้นเอานี้นะคะ เราก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เปิดไฟกลางๆไม่ต้องเดือดมากนะคะ ไม่ต้องร้อนมากเพราะไก่จะไหม้ก่อนนะคะ พอเช็คค่ะที่บ้านจะมีกระเทียมเจียวอยู่แล้วต่อมาก็ให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบใส่ลงไปสีได้แบบนี้ เราก็จะตักไก่ขึ้นนะคะ เราตักไก่ขึ้นเพื่อเราจะพักไว้ก่อนนะคะ ไก่ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุกดีนะคะ แต่เราจะต้องเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าไปแบบนี้นะคะ เช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันทอดพอน้ำมันร้อนหย่อนไก่ลงไปเลยค่ะ เอาไปนอนแอแลอยู่ในนี้เป็นแป้งบาง เราไม่ได้ทำแป้งหนานะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลย เตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือทำคอนเทนต์อะไรนะคะ เราคลิกไปเรื่อยๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพอได้เหลืองแบบนี้แล้วเช็คดีแล้วไก่สุกแล้ว ก็จะตักขึ้น เอาทำคอนเทนต์อะไรนะคะ เราคลิกไปเรื่อยๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพอได้เหลืองแบบนี้แล้วเช็คดีแล้วไก่สุกแล้ว ก็จะตักขึ้นเอาจะทำให้ไก่ไหม้ก่อนสุกนะตอนทอดเราคิดอยู่ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดีต่อไปนะคะ หรือว่าจะถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือจะทำเป็นคลิปสั้นคลิปยาว วันนี้จะเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวไม่ได้หมักนานเพราะไม่มีเวลาใส่ผง กระเทียมเจียวลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะเยอะๆเลย ต่อไปใส่ผงเม็ดผักชีนะคะ เพิ่มความหอม ขยำขยำคนๆให้เข้ากันค่ะ ผสมจะเค็มหรือจะเผ็ดนี่เป็นแป้งบางเราไม่ได้ทำแป้งหนานะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพหรือทำคอนเทนต์อะไรนะคะ เราคลิกไปเรื่อยๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพอได้เหลืองแบบนี้แล้วเช็คดีแล้วไก่สุกแล้ว ก็จะตักขึ้น เอาพักไก่ไว้ก่อนการพักไก่ก็เพื่อว่าเราจะให้มันกรอบขึ้นแล้วเราก็พักไว้ใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวไม่ได้หมักนานเพราะไม่มีเวลาใส่ผง กระเทียมเจียวลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะจานมา นี่เลย ตักขึ้นเลยใช้กระดาษทิชชู่รองซับน้ำมัน แล้วก็ได้เวลาชิม สีไก่น่าทานมากเลยค่ะ แป้งบางนะคะ สูตรนี้เป็นแป้งบาง เราไม่ได้ทำแป้งหนานะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพหรือจานมา นี่เลย ตักขึ้นเลยใช้กระดาษทิชชู่รองซับน้ำมัน แล้วก็ได้เวลาชิม สีไก่น่าทานมากเลยค่ะ แป้งบางนะคะ สูตรใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะตัวไม่ได้หมักนานเพราะไม่มีเวลาใส่ผง กระเทียมเจียวลงไปนะคะเพิ่มความหอมนะเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าไปแบบนี้นะคะเช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันทอดพอน้ำมันร้อนหย่อนไก่ลงไปเลยค่ะเอาไปนอนแอแลอยู่นะคะที่บ้านจะมีกระเทียมเจียวอยู่แล้วต่อมาก็ให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบใส่ลงไปใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะตัวไม่ได้หมักนานเพราะไม่มีเวลาใส่ผง กระเทียมเจียวลงไปนะคะเพิ่มความหอมนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนน่องไก่ทอดแป้งบางกรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลยเตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะใส่เกลือสีได้แบบนี้
เลย
เราก็จะตักไก่ขึ้นนะคะเราตักไก่ขึ้นเพื่อเราจะพักไว้ก่อนนะคะไก่ยังไม่สุกนะคะยังไม่สุกดีนะคะแต่เราจะต้องจานมา นี่เลยตักขึ้นเลยใช้กระดาษทิชชู่รองซับน้ำมันแล้วก็ได้เวลาชิม สีไก่น่าทานมากเลยค่ะแป้งบางนะคะสูตรค่ะที่บ้านจะมีกระเทียมเจียวอยู่แล้วมาก็ให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบใส่ลงไปในกล่องแบบนี้นะคะกล่องควรจะเป็นกล่องใหญ่นิดนึงเพราะเราจะทำการ
ต่อมา
นี่เลยค่ะเขย่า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 โอ้ย งานเข้าเยอะๆเลย ต่อไปใส่ผงเม็ดผักชีนะคะเพิ่มความหอมขยำขยำคนๆให้เข้ากันค่ะผสมจะเค็มหรือจะเผ็ดเปล่าไม่แน่ใจถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายประมาณ5นาทีนะคะจากนั้นเราก็นำไปทอดใหม่อีกรอบนึงค่ะเปิดไฟกลางๆนะคะทอดไปเรื่อยๆ อย่าไม่ควรจะใช้ไฟแรงนะคะเพราะว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนน่องไก่ทอดแป้งบางกรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลยเตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะใส่เกลือใส่ผงปรุงรส
เลย
ตามด้วยพริกไทยป่น ตามด้วยผงพาปริก้านะคะ นี่เราใส่ไปเยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนน่องไก่ทอดแป้งบางกรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลยน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะใส่เกลือนี้นะคะเราก็จะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
เตรียม
เปิดไฟกลางๆไม่ต้องเดือดมากนะคะไม่ต้องร้อนมากเพราะไก่จะไหม้ก่อนนะคะพอเช็คเยอะๆเลย ต่อไปใส่ผงเม็ดผักชีนะคะเพิ่มความหอมขยำขยำคนๆให้เข้ากันค่ะผสมจะเค็มหรือจะเผ็ดใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะตัวไม่ได้หมักนานเพราะไม่มีเวลาใส่ผง กระเทียมเจียวลงไปนะคะเพิ่มความหอมนะเปล่าไม่แน่ใจถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลย เตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลย เตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือไก่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวไม่ได้หมักนาน เพราะไม่มีเวลาใส่ผงกระเทียมเจียวลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะจานมา นี่เลย ตักขึ้นเลยใช้กระดาษทิชชู่รองซับน้ำมัน แล้วก็ได้เวลาชิม สีไก่น่าทานมากเลยค่ะ แป้งบางนะคะ สูตรเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าไปแบบนี้นะคะ เช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันทอด พอน้ำมันร้อนหย่อนไก่ลงไปเลยค่ะ เอาไปนอนแอแล่อยู่ในไก่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวไม่ได้หมักนาน เพราะไม่มีเวลาใส่ผงกระเทียมเจียวลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะประมาณ 5 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็นำไปทอดใหม่อีกรอบนึงค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆอย่าไม่ควรจะใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าไปแบบนี้นะคะ เช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันทอด พอน้ำมันร้อนหย่อนไก่ลงไปเลยค่ะ เอาไปนอนแอแล่อยู่ในจะทำให้ไก่ไหม้ก่อนสุกนะ ตอนทอดเราก็คิดอยู่ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดีต่อไปนะคะ หรือว่าจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง หรือจะทำเป็นคลิปสั้นคลิปยาว วันนี้จะเยอะๆเลย ต่อไปใส่ผงเม็ดผักชีนะคะ เพิ่มความหอม ขยำขยำคนๆให้เข้ากันค่ะ ผสมจะเค็มหรือจะเผ็ดเยอะๆเลย ต่อไปใส่ผงเม็ดผักชีนะคะ เพิ่มความหอม ขยำขยำคนๆให้เข้ากันค่ะ ผสมจะเค็มหรือจะเผ็ด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลย เตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือนี้เป็นแป้งบาง เราไม่ได้ทำแป้งหนานะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ หรือคะที่บ้านจะมีกระเทียมเจียวอยู่แล้วต่อมาก็ให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบใส่ลงไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลย เตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลย เตรียมน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ ใส่เกลือทำคอนเทนต์อะไรนะคะ เราคิดไปเรื่อยๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พอได้เหลืองแบบนี้แล้วเช็คดีแล้วไก่สุกแล้ว ก็จะตักขึ้น เอาเสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าไปแบบนี้นะคะ เช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันทอด พอน้ำมันร้อนหย่อนไก่ลงไปเลยค่ะ เอาไปนอนแอแล่อยู่ใน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลยน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ
เตรียม
ใส่เกลือไก่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็หมักไก่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวไม่ได้หมักนานเพราะไม่มีเวลาใส่ผงกระเทียมเจียวลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะเยอะๆเลย ต่อไปใส่ผงเม็ดผักชีนะคะ เพิ่มความหอม ขยำขยำคนๆให้เข้ากันค่ะ ผสมจะเค็มหรือจะเผ็ดนะคะที่บ้านจะมีกระเทียมเจียวอยู่แล้ว
ต่อมา
ก็ให้เราเตรียมแป้งทอดกรอบใส่ลงไปเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าไปแบบนี้นะคะ เช็คเช็คเช็คเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำมันทอด พอน้ำมันร้อนหย่อนไก่ลงไปเลยค่ะ เอาไปนอนแอแล่อยู่ในพักไก่ไว้ก่อน การพักไก่ก็เพื่อว่าเราจะให้มันกรอบขึ้นแล้วเราก็พักไว้สักประมาณ 5 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็นำไปทอดใหม่อีกรอบนึงค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ อย่าไม่ควรจะใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าจานมา นี่เลย ตักขึ้นเลยใช้กระดาษทิชชู่รองซับน้ำมัน แล้วก็ได้เวลาชิม สีไก่น่าทานมากเลยค่ะ แป้งบางนะคะ สูตรดีได้แบบนี้ เราก็จะตักไก่ขึ้นนะคะ เราตักไก่ขึ้นเพื่อเราจะพักไว้ก่อนนะคะ ไก่ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุกดีนะคะ แต่เราจะต้องฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน น่องไก่ทอดแป้งบาง กรอบนุ่มไปดูวิธีทำกันเลยน่องไก่ปีกไก่ตามชอบเลยนะคะ
เตรียม
ใส่เกลือจะทำให้ไก่ไหม้ก่อนสุกนะ ตอนทอดเราก็คิดอยู่ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดีต่อไปนะคะ หรือว่าจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง หรือจะทำเป็นคลิปสั้นคลิปยาว วันนี้จะประมาณ 5 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็นำไปทอดใหม่อีกรอบนึงค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ อย่าไม่ควรจะใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าใส่ตามชอบเลยนะคะ